ทำเอาแฟนเพลงตกใจไปตามๆกันหลังจาก Slur วงอินดี้สุดโต่งทั้งสไตล์และดนตรีที่ครองใจกลุ่มคนฟังเพลงนอกกระแสได้อย่างเหนียวแน่นยาวนาน จากค่าย Smallroom ได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เฟซบุ๊กของวงเป็นรูปภาพสีดำและได้ตั้งสเตตัสว่าขอบคุณตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาทำให้หลายคนคาดเดากันไปมากมายว่าเป็นสัญญาณของการแยกวงหรือเป็นเพียงการโปรโมทเพลงใหม่กันแน่ ล่าสุดพวกเขาก็คลายความสงสัยด้วยการปล่อยคลิปทีเซอร์ เอ็ม วี ขอบคุณ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเขาตามด้วย เอ็ม วี ตัวเต็ม ที่อยากบอกเล่าถึงความรู้สึกขอบคุณทุกความทรงจำในความสัมพันธ์ก็ได้ถูกปล่อยออกมาให้แฟนเพลงได้รับชมและรับฟังกันแล้วทาง YouTube Smallroom Official ขอบคุณ ซิงเกิลที่สองจากอัลบั้มชุดที่หกเป็นอีกหนึ่งเพลงช้าที่ยังคงคอนเซปต์เรื่องราวความสัมพันธ์ของคนสองคนซึ่งแตกต่างจากเพลงรักทั่วไปที่ไม่ใช่การบอกรักหรือเสียใจแบบตรงๆแต่อธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเต็มไปด้วยความรู้สึกอยากขอบคุณใครบางคนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาที่ทำให้รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ผสมผสานกับดนตรีดรีมป๊อปใส่เต็มความฟุ้งของซาวกีตาร์ที่นำพาเข้าสู่ห้วงบรรยากาศอารมณ์เพลงเป็นเพลงช้าจาก Slur ที่สามารถให้ความรู้สึกดีและเศร้ามากๆได้ในเวลาเดียวกัน โดยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้เป็นการถ่ายทอดความสัมพันธ์ของตัวละครผ่านภาพกว้างในโลเคชั่นเดียวที่แม้ไม่ได้โคลสอัพให้เห็นถึงการแสดงออกทางสีหน้า แต่ก็สามารถทำให้คนดูรู้สึกอินไปกับความสัมพันธ์ของตัวละครที่ผ่านเรื่องราวและวันเวลาได้อย่างลึกซึ้งไปพร้อมๆกัน